สวัสดีครับ เคยได้ยินไหมครับว่ามี ETF ที่จ่ายปันผลเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์จริง ๆ วันนี้เราจะมาจับมวยคู่เอกกันเลยครับ ระหว่าง สอง กลยุทธ์ที่แบบว่าต่างกันคนละโลกเลย มุมหนึ่งคือแชมป์เงินปันผลที่ใครๆก็รัก อีกมุมคือน้องใหม่ที่มาพร้อมกับตัวเลขที่แบบเฮ้ย จริงเหรอเนี่ย นี่แหละครับ ตัวเลขที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้เลย หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์คำถามมันก็คือ ETF เนี่ยนะ จะจ่ายผลตอบแทนได้สูงขนาดนี้จริงๆหรอ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า โอเคครับ มาทำความรู้จักคู่ชกของเราในวันนี้กันหน่อย มุมแดงเลย SCHD กองทุนเงินปันผลตัวเก่าที่หลายคนรู้จักดีอยู่แล้ว ส่วนมุมน้ำเงิน MSTY กองทุนน้องใหม่ไฟแรงที่สร้างเสียงฮือฮาไปทั่ววงการเลยครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า คือต้องบอกก่อนเลยว่า สอง กองทุนนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ของที่ถือข้างในมันต่างกันนะครับ แต่ปรัชญาเบื้องหลัง โอ้โห เรียกได้ว่าอยู่กันคนละขั้วเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราลองมาตั้งฉายาให้แต่ละกองทุนกันดีกว่า SCHD เนี่ยเขาก็เหมือนกับนักปั้นเงินปันผลจอมเก๋าที่ค่อยๆ โตไปเรื่อยๆ อย่างมั่นคง ในขณะที่ MSTY นี่คือสายโหดเลยครับ เป็นเหมือนเครื่องจักรปั๊มเงินสดเต็มสูบ เรามาดูสเปคกันแบบหมัดต่อหมัดเลยดีกว่าครับ จะเห็นเลยว่า SCHD เนี่ยเขาอยู่ในตลาดมานานมาก ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ค่าธรรมเนียมก็ถูกแสนถูกแค่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์เอง เป้าหมายหลักคือการเติบโตในระยะยาว ตัดภาพมาที่ MSTY ครับ เพิ่งมาใหม่สดๆ ร้อนๆ ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ค่าธรรมเนียมเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป้าหมายก็ชัดเจนมาก คือต้องการสร้างเงินสดรายเดือนให้ได้มากที่สุด กลยุทธ์นี่ไม่ต้องพูดถึง คนละเรื่องกันเลย ทีนี้เรามาแงะดูไส้ในของ SCHD กันบ้าง กองนี้เขาถือหุ้นอยู่ร้อยกว่าบริษัทเลยนะครับ แล้วก็กระจายไปในกลุ่มอุตสาหกรรมที่แบบมั่นคงมากๆ อย่างพลังงาน สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น หรือการดูแลสุขภาพ พูดง่ายๆก็คือเป็นบริษัทที่ขายของที่คนยังไงก็ต้องใช้อะครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง แล้วพอเราหันมาดู MSTT โอ้โห มันคนละเรื่องกันเลยครับ MSTT เนี่ยเขาไม่ได้ถือหุ้นบริษัทเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่สินทรัพย์หลักๆ คือสัญญาออปชั่น กับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ นี่แหละครับ คือสัญญาณแรกที่บอกเราว่า เฮ้ย รายได้ของกองทุนนี้ มันไม่ได้มาจากการเติบโตของธุรกิจนะ แต่มันมาจากกลยุทธ์ทางการเงินที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ มีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่ามันเห็นภาพชัดสุดๆเลยนะ เขาบอกว่า SCHD เนี่ยเหมือนการเล่นกีฬาเป็นทีม ในขณะที่ MSTY ถูกออกแบบมาเพื่อรีดเงินสดจากสินทรัพย์ผันผลสูงแค่ตัวเดียว พูดง่ายๆก็คือ SCHD เนี่ยเขากระจายความเสี่ยงเหมือนทีมฟุตบอลที่ทุกคนช่วยกันเล่น แต่ MSTY นี่คือทุ่มสุดตัวเดิมพันทุกอย่างไปกับผู้เล่นดาวเด่นแค่คนเดียวเลย เอาละครับ มาถึงช่วงสำคัญที่สุดของการคุยกันวันนี้แล้วไอ้เงินมหาศาลที่ว่าเนี่ยตกลงมันมาจากไหนกันแน่ เราจะมาผ่าพิสูจน์กันเลยครับว่า ผลตอบแทนของ MUSTY มันคืออะไรกันแน่ แล้วพอเอามาเทียบกับ SCHD แล้วมันเป็นยังไง ขอย้ำตัวเลขกันอีกทีนะครับ ผลตอบแทนย้อนหลังของ MSTY เนี่ย มันสูงกว่า ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่าถ้าเราลงทุนไปแสนดอลลาร์เนี่ย อาจจะได้เงินกลับมาปีละแสนสามเลยนะ ฟังดูดี ดีจนไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูกัน ก่อนจะไปต่อ มีคำศัพท์สำคัญคำหนึ่งที่เราต้องเข้าใจตรงกันก่อน นั่นก็คือคำว่า return of capital หรือการคืนเงินทุนครับ พูดแบบบ้านๆเลยนะ มันคือการที่กองทุนเอาเงินต้นของเรานั่นแหละครับ คืนกลับมาให้เราไม่ได้มาจากกำไรหรือรายได้ที่ไหนเลย แล้วประโยคนี้แหละครับ คือบทสรุปของเรื่องนี้เลย เราไม่ได้กำลังทำกำไรจากการเติบโต แต่กำลังทยอยถอนเงินลงทุนเดิมของเราออกมา นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขผลตอบแทนที่มันดูสูงลิ่วของ MSTY ครับ และภาพเนี้ยคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ดูสิครับ ในขณะที่ราคาของ SCHD เนี่ยเขาค่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ ราคาของ MYST กลับดิ่งลงไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ในปีเดียว ทั้งๆที่จ่ายเงินออกมาเยอะแยะเลยนะ ปรากฏการณ์นี้แหละครับที่เขาเรียกว่า N A V erosion หรือมูลค่ากองทุนมันหดลงเรื่อยๆ พูดง่ายๆ ก็คือยิ่งจ่ายออกมาเยอะเท่าไหร่ ตัวกองทุนเองก็ยิ่งเล็กลงเท่านั้นแหละครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงจุดที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดของการเปรียบเทียบนี้กันแล้ว เราจะลองนั่ง Time Machine ไปดูอนาคต สามสิบ ปีข้างหน้ากันเลย ถ้าวันนี้เรามีเงิน หนึ่งแสนดอลลาร์ แล้วใส่เข้าไปในแต่ละกองทุน ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง เริ่มกันที่ SCHD ก่อนเลย ด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้น ที่ทั้งราคาหุ้นมันโตขึ้น แล้วเราก็เอาเงินปันผลที่ได้กลับไปลงทุนซ้ำอีก เงิน หนึ่งแสนดอลลาร์ของเราจะค่อยๆ โต ค่อยๆ โตจนในที่สุดกลายเป็น สี่จุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า แล้วที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ พอถึงปีที่ สามสิบ เนี่ย แค่เงินปันผลอย่างเดียวก็สร้างรายได้ให้เราปีละกว่า สามแสนสามหมื่น ดอลลาร์แล้วนะครับ ทีนี้มาดูฝั่ง MSTY กันบ้าง คือถ้าเรามองแค่ตัวเลขสุดท้ายเนี่ยนะคะ โอ้โห MSTY ชนะขาดเลยครับ เปลี่ยนเงินแสนดอลลาร์เป็น หกจุดหก ล้านดอลลาร์ใน สามสิบ ปี แต่มันมีแต่ตัวใหญ่ ๆ อยู่ครับ คือตัวเลขนี้มันอยู่บนสมมติฐานว่ากองทุนจะทำผลตอบแทนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกปี ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการยอมรับไกลๆว่าไอ้ผลตอบแทนระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันเป็นไปไม่ได้ในระยะยาวหรอก และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ความเสี่ยงที่ว่าทั้งหมดนี้ มันก็แค่การคืนทุนของเราเอง ไม่ใช่การสร้างความมั่งคั่งใหม่ขึ้นมาจริง ๆ ดังนั้นน่ะ ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแม้ตัวเลขของ MST บนกระดาษมันจะดูสวยหรูกว่า แต่กลยุทธ์ของเขาเนี่ยมันไม่ได้สร้างความมั่งคั่งใหม่ขึ้นมา เหมือนการที่เราปลูกต้นไม้แล้วรอให้มันออกดอกออกผลนะครับ แต่มันเป็นแค่การย้ายเงินจากกระเป๋าซ้าย ไปใส่กระเป๋าขวา ซึ่งแน่นอนว่ามันมีความเสี่ยงที่สูงกว่ากันเยอะเลย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ครับ แล้วถ้า ถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาข้อดีของทั้งสองกองทุนนี้มารวมกันได้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เรามาลองดูทางเลือกที่ สาม กันครับ ซึ่งผลลัพธ์มันอาจจะน่าประหลาดใจเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าถ้าเราจัดพอร์ตแบบลูกผสม เอาเงินครึ่งหนึ่งไปลงใน SCHD และอีกครึ่งหนึ่งไปลงใน MSYT สิ่งที่เราจะได้ก็คือ พอร์ตที่มันผสมผสานกันระหว่างการเติบโตของ SCHD กับกระแสเงินสดของ MSYT แล้วผลลัพธ์ที่ออกมานี้นะ โอ้โห มันน่าทึ่งมากครับ กลายเป็นว่าพอร์ตแบบผสมเนี่ย กลับทำผลงานได้ดีกว่าการลงทุนแบบเดี่ยวๆ ทั้งสองแบบเลย ทั้งในแง่ของมูลค่าพอร์ตรวม แล้วก็รายได้ในปีสุดท้าย โดยมูลค่าพอร์ตเนี่ยพุ่งไปถึง เจ็ดจุดห้าแปด ล้านดอลลาร์เลยครับ และนี่คือตัวเลขสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดในวันนี้ครับ เจ็ดจุดห้าแปด ล้านดอลลาร์ นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเราเอาการเติบโตที่มั่นคงของ SCHD มาผนึกกำลังกับกระแสเงินสดที่สูงของ MSTY มันลงตัวมาก ๆ เลยครับ
สุดท้ายการเปรียบเทียบทั้งหมดนี้ก็พาเรามาสู่คำถามที่น่าคิดต่อกับว่าสำหรับพอร์ตการลงทุนในระยะยาวของเราเองเนี่ยอะไรคือสมดุลที่ใช่ เราต้องการเน้นที่การเติบโต หรือเน้นที่กระแสเงินสด หรือจริง ๆ แล้วเราต้องการทั้งสองอย่าง ซึ่งแน่นอนว่าคำตอบที่ดีที่สุด ก็คงจะขึ้นอยู่กับเป้าหมายและสไตล์การลงทุนของแต่ละคนนั่นเองครับ